ซีเป็นคนกินเร็วมาก ผมกลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยว footage มันจะน้อย เราให้อันเดียวด้วย
อันเดียวเหรอ
ให้อันเดียว แล้วเร็วเดี๋ยวคุณกินเสร็จก่อนผม
บอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง
เลือกหนึ่งใบค่ะ มีไข่ลวกสองไข่ต้มสองไข่ลวกถือว่าแพ้ ไข่ต้มชนะ
ผมดูออกอันไหนลวกอันไหนต้ม
ผมเลือกนะ
อันนั้นต้มแต่แต่นี่อยากกินลวกนี่ว่าลวก
อ้าวลวกแพ้นะ
ถ้าลวกแพ้เหรอ
เฮ้ยให้โอกาสเขาหน่อยเขาไม่รู้
เอ้ยนี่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 
อะไรอ่ะ
เหลวเลย
เร็วเลย
เออแต่กิน เออ
เฮ้ยแต่มันน่ากินกว่านะ เฮ้ยมันเล่นได้อีกรอบอ่ะให้เลือกก่อนเลย
อันนี้ว่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่ะให้ตอกด้วย